We the best music. Another one.
วันนี้เราก็จะมาเผาศพนะครับ กบนะครับ ที่เห็นตาย2ศพ แล้วก็ที่เมื่อวานเผาไปอีกศพหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้กบเลี้ยงครับ แล้วมันก็ตายนะครับ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนี่ยจะเผาเตาครับ ตัวเล็กเชิงตะกอนครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ ตัวเล็กหลบไปก่อนนะ เอาตัวเล็กก่อนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดโลงครับ เดี๋ยวไปที่เชิงตะกอนเลย ไป เชิงตะกอนอยู่ใกล้เตาครับ ขอใช้มือขวาถือกล้องดีกว่า ขอใช้มือซ้ายถือกล้องนะครับ มือขวา จะทำครับ นี่ครับ กบนอนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเชิงตะกอนครับ ใส่ฟืนไว้แล้วครับ เราจะมาเปิดนะครับ เราจะมาราดน้ำมัน ราดที เดี๋ยว เชิงตะกอนราดทีหลังครับ ราดอันนี้ก่อน กินน้ำมันก่อน ขึ้นไปเลย นี่นะครับ สูงริ้วเลย ใส่ไปเลย ราดให้หมดเลยนะครับ ขอบโลงนี่นะครับ โอ้ย ให้พอ พอแล้วครับ เดี๋ยวไม่พอที่เตา เราจะมา เตรียมเผานะครับ จุดไฟก่อน ครับ ขอเวลาจุดไฟก่อนนะครับ เนี่ยครับ เราจะมาเผากันเลยนะครับ ติดแล้วครับ จี้ข้างล่างเลยนะครับ ติดไหม ติดไหม ไม่ถามใจดู ติด เฮ้ย ปล่อยครับ เดี๋ยวมันก็ติดครับ เดี๋ยว รีบไป ราดน้ำมันเพิ่ม หุย ตาทะลักออกมาเลย นี่นะครับ โคตรสุดยอดอ่ะ เดี๋ยว มาที่เตานะครับ นู่นก็กำลังหมดไหมนะ อุ้ยนู่น เราอย่าเพิ่งสนใจนู่นนะครับ เรามาเผา นี่กันที่นี่กันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ ที่เผาในเตานี่ก็เป็นตัวใหญ่ครับ ที่เห็นเอาผ้ามาใส่ก็เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ การเผา เสียงจากที่นู่นที่เชิงตะกอนก็ ดังมาถึงนี่นะ ตะกี้ที่เห็น ตาถลนออกมานอกเบ้าเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันเลาะขอบนะครับ มันจะติดนะครับ พอ โอ้โหนู่นไง ดังได้ยิน ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ๆผมได้ยินชัดเจนเลยครับ นี่ครับเอาศพใส่เตาครับ ใส่ แป๊บนึงครับ เผากันเลยครับ เอ้าไม่ติดนะครับแป๊บนึง นั่น ตรงนี้ติดไหม โอ้ยตรงนี้ติดนะครับ ควันออกปองชุยครับ สองปอง ปิดนะครับ เราไปดู เตาโน้นกันบ้างนะ ไป โอ้โหไม่เคยติดไม้เลยครับ ศพก็ยังไม่หมดนะครับ ไม่หมดนะครับ เป็นอะไรไม่ไหม้ ทำไมไม่ติดกันเลย นู่นครับ ดูที่เตา ควันบึบเลย ดูที่เชิงซะก่อนนะ ไม่ค่อยไฟไม่ค่อย แรงครับ โอ้ เถิน ก็คงไหม้ครับ เริ่มไหม้แล้ว ไง ดูที่เตากันมั่ง ทำไมไม่ค่อยติดเลยโอ้ไม่ค่อยติดไม่ค่อยติด ไม่ค่อยติด นี่ครับ น่าจะหมดนะ ดูที่นี่ดิ ไม่ไหม้อ่ะ น่าใส่น้ำมันนะ เดี๋ยววันหลังจะต้องใช้น้ำมันก๊าซแล้ว มันดีเซล ไม่ค่อยติดนะ เฮ้ยเริ่มไหม้แล้วครับ ก็หมดนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ดูครับไฟลุกออกปองเลยครับนี่ เปิดนะครับชวบ เป็นไงครับ ไหม้อย่างรุนแรงครับ ว้าว เป็นไงครับ เฮ้ยไฟเริ่มแรงแล้วในเตาอะ ควันก็ออกป่องครับ ดูที่เชิงตะกอนโอ้โหท้องแตกนะครับ จะเปิดดีไหม เปิดก็ได้อยากเห็น ไงอุ้ยท้องกระเพื่อมบุบบุบบุบดูนะครับ มันเยิ้มเลยครับมันเยิ้มเลย ไปเถอะ ดูที่นี่ครับเชิงตะกอนครับ ไม่ค่อยติดว่าเป็นไรวะ เดี๋ยวถ้าไม่หมดเดี๋ยวจะเอาไปใส่โอ้ สับหล่น เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่หมดเดี๋ยว ใส่เตาได้ เอาศพนู้นให้หมดก่อน โอ้ยน้ำมันใส่กันเยอะ สู้เตาไม่ได้เลยเชิงตะกอนเนี่ย ขาหลุดเลยวะ ปล่อยไปเงี้ยครับ เดี๋ยว รอบเบนซินลาดให้บึบเลยครับ มาหันดูที่เตากันดีกว่า นี่ครับ ปล่องก็ ยังสูงเลยครับ นี่ครับดูหน้าเตาครับ เราไม่ไปดูเชิงตะกอนแล้วครับไม่ไหม้ เผาไม่ไหม้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเผาต่อ หรือไม่แน่ถ้าศพนี้หมดวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเผาวันนี้เลย ดูครับดูความแรงของไฟที่เตานะ แรงกว่า เชิงตะกอนนะเชิงตะกอนไม่ไหม้อีกอะ โอ้ยเนาะ เนี่ยครับศพครับเขียวมาเนี่ย เอาละครับอ่ะ ลุกหลบครับลุกหลบ หลบอะไรครับหลบลมครับ ให้เข้าช่องลมครับ จะได้หมุน นะครับทุกคนครับ ยังแรงนะ ดูที่นู่นครับ ไฟไม่เห็ แล้วเห็นทำไม โอ้ย เดี๋ยวเผาต่อครับ ไม่ต้องกลัว ไง โอ้ไฟแรงวะ ลุกที่ทาน อุ้ยมันกบไหลครับมันกบไหล นี่โอ้ย ก็สรรหาดู เดี๋ยวกลัวจะไม่หมดนะครับ ครับ นี่ครับ ทานนะครับ กลัวไม่หมดกลัวไม่หมดเลย ใส่เยอะๆ โอเคไป ขวัญชุยครับ ลมไม่พัดซะแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวจบคลิปก่อนนะครับ13 นาทีกว่าแล้วครับ บ๊ายบาย